กรณีของการที่ยังคงมีการปลดพนักงานจากธุรกิจใหญ่ๆเยอะแยะมากมายกันต่อนะครับ พิซซ่า ครับพิซซ่าในอังกฤษเป็นร้านดังมากๆร้านหนึ่งที่มีชื่อว่าพิซซ่าเอ็กซ์เพรสประกาศปลดพนักงานถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อย คน ตอนนี้นะครับสถานการณ์เกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจร้านอาหารเครื่องดื่มหรือว่าแม้ว่าจะเป็นพวกผับบาร์อะไรต่างๆที่อยู่ในสหราชอาณาจักรหรืออังกฤษเนี่ยหลังจากได้รับการผ่อนคลายแล้วก็กลับมาเปิดดำเนินกิจการอีกครั้งเนี่ยก็จะเจอเจอเป็นรูปแบบเดียวกันก็คือธุรกิจไม่ฟื้นกลับมาอย่างที่เขาคาดไว้อยู่แล้วสองก็คือไม่ฟื้นกลับมาแม้แต่จะถึงครึ่งหนึ่ง สามก็คือว่า ในขณะที่ธุรกิจไม่ฟื้นแต่ต้นทุนกลับพุ่งสูงขึ้นอย่างชนิดที่ต้องเป็นไปตามมาตรการและมาตรฐานในการรักษาความ ปลอดภัย ควบคุมและป้องกันการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ในแต่ละประเทศนั้นๆซึ่งประเทศไหนก็แล้วแต่ที่ยังคงมีจำนวนการติดเชื้อเพิ่มสูงหรือจำนวนผู้เสียชีวิตเพิ่มสูงมาตรการก็จะเข้มข้นแตกต่างกันไป พิซซ่าเอ็กซ์เพรสก็ถือว่าเป็นเครือข่ายของร้านขายพิซซ่าและอาหารฟาสต์ฟู้ดมีนั่งข้างในแล้วก็ทานข้างนอกได้ด้วยนะฮะสำหรับหลายคนที่ไปลอนดอนหรือว่าไปสหราชสหราชอาณาจักรจะรู้จักยี่ห้อนี้ดีพิซซ่าเอ็กซ์เพรสเมื่อวานนี้ก็เลยต้องถึงขั้นประกาศว่าต้องปลดพนักงานทั้งหมด หนึ่งพันหนึ่งร้อย คนแล้วก็มีการปิดสาขาทั้งหมด หกสิบเจ็ด แห่งซึ่ง หกสิบเจ็ด แห่งเนี่ยคิดเป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของสาขาทั้งหมด สี่ร้อยสี่สิบเก้า แห่งที่อยู่ในอังกฤษแล้วก็สหราชอาณาจักร ก็ถือว่าเป็นข่าวใหญ่โตเหมือนกันนะฮะ หนึ่งพันหนึ่งร้อย คนของ พิซซ่าเอ็กซ์เพรส เนี่ยแน่นอนครับว่ามีการเปิดเผยว่าเป็นการปลดตั้งแต่ระดับผู้บริหารระดับกลางลงมาถึงพนักงานหรือแม้แต่สายส่งด้วยนะฮะทีนี้การตัดสินใจในครั้งนี้เนี่ยนะครับคนที่เป็นประธานเจ้าที่บริหารของ พิซซ่าเอ็กซ์เพรส เนี่ยเขาก็บอกครับว่ามันเป็นสถานการณ์ของการตัดสินใจที่ยากลำบากครั้งหนึ่งเหมือนกันแต่ว่า ด้วยผลที่เกิดขึ้นของวิกฤตโควิดเหมือนกับธุรกิจอื่นๆก็คงจะหมายถึงธุรกิจประเภทอาหารเนี่ยที่อยู่ใน field เดียวกันเนี่ยนะฮะเขาก็ได้รับความเจ็บปวดและต้องหาทางออกในแบบนี้และที่สำคัญก็คือว่า พิซซ่าเอ็กซ์เพรสที่อยู่ในสหราชอาณาจักรแล้วก็เป็นแบรนด์ของอังกฤษเนี่ยมีการจ้างงานพนักงานทั้งหมดเนี่ย เก้าพัน คน ที่นี่ใน เก้าพัน คนทั้งหมดตอนนี้ปลด หนึ่งพันหนึ่งร้อย ประกาศเมื่อคืน แล้วก็ปิดไป หกสิบเจ็ด สาขาหรือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ สี่ร้อยสี่สิบเก้า สาขา สิ่งที่ ซี อี โอ บอกว่าการจำเป็นจะต้องมีการปลดพนักงานส่วนหนึ่งเพื่อเป็นการรักษาในภาพรวมของพนักงานทั้งหมด เก้าพัน คนเนี่ยถือว่าเป็นการตัดสินใจที่ยากลำบาก จริงครับนาทีนี้คนเป็น ซี อี โอ เนี่ยนะครับคือถ้าจะมาตามหลักสูตร เอ็ม บี เอ ของแต่ละค่ายแต่ละซีกโลกเนี่ยถ้าซีกโลกตะวันตกก็คือลดต้นทุนง่ายนิดเดียวครับตัดค่าใช้จ่ายทุกอย่างให้มากและเร็วที่สุดคุมหมดเลยปรับโมเดลใหม่ ทำยังไงก็ได้ให้เงินสดเข้ามามากที่สุดโดยไม่สนใจว่าจะขาดทุนหรือกำไร แต่ถ้าอีกวิธีคิดหนึ่งของโลกตะวันออกก็จะบอกว่าไม่ปลดพนักงานโยกย้ายอยู่กันไปลดค่าใช้จ่ายดึงกันให้มากที่สุดไม่อยากปลดคนออกนะครับทีนี้พิซซ่าเอ็กซ์เพรสเองก็ต้องเข้าใจนะครับว่าเป็นทางแนวตะวันตกเหมือนกัน ถามว่าก่อนหน้านี้เนี่ยตั้งแต่ก่อนที่เกิดการระบาดโควิดในลอนดอนหรือว่าสหราชอาณาจักรเนี่ยนะครับ ร้านรวงทั้งหมดของสาขาพิซซ่าเอ็กซ์เพรสต้องปิดตัวเองลงตั้งแต่ ยี่สิบสาม มีนาคมเป็นต้นมา แล้วก็ปิดนานถึง สอง เดือนกว่า จนกระทั่งเริ่มที่จะผ่อนคลายภาคเศรษฐกิจภาคธุรกิจ เนื่องจากว่าอัตราการติดเชื้อของผู้ติดเชื้อสะสมในอังกฤษเนี่ยนะครับ มันเริ่มจะผ่อนระดับระดับหนึ่ง แต่หลังจากที่พอเปิดได้ปั๊บ เราจะเห็นตัวเลขของอังกฤษตีตื้นกลับมาจนกระทั่งบอริสจอนสันนายกรัฐมนตรีอังกฤษยังบอกว่าเตือนนะครับว่ามันเป็นสิ่งที่อันตรายและอาจจะบอกได้ว่ามันคือรอบที่สองของอังกฤษ ร้านก็เริ่มทยอยเปิด และเปิดมาได้นี่นะครับ จนกระทั่งในที่สุดนี่นะฮะก็ต้องกลับมาเปิดบริการอีกครั้งเมื่อ เก้า กรกฎาคม แต่การเปิดกลับมาครั้งนี้เนี่ยปรากฏว่ารายได้ยอดขายไม่เป็นไปตามเป้า ที่สำคัญก็คือต้นทุนยังมีภาระสูงอยู่ สถานที่สาขาที่เป็นร้านเช่าอะไรต่างๆของพิซซ่าเอ็กซ์เพรสต่อรองเจรจากันแล้ว ไม่มีการลดในบางพื้นที่หมายถึงค่าเช่า บางพื้นที่ลดแต่ก็ยังไม่สามารถจะทำให้ cash flow หรือกระแสเงินสดอยู่ต่อไปได้ ทางที่ดีที่สุดอย่างที่ ซี อี โอ ก็บอกครับว่าเพื่อรักษาสถานะของบริษัทและพนักงานในภาพรวมทั้งหมด เก้าพัน คนจำเป็นต้องมีคนเจ็บปวดเหมือนอย่างที่เกิดขึ้นนี้คือ หนึ่งพันหนึ่งร้อย คน และปิด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของสาขาทั้งหมดที่เกิดขึ้น นี่ก็คือพิซซ่าเอ็กซ์เพรสในอังกฤษนะครับ